สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 4 คุณได้10ดาบกลับหัวนะ ส่วนเขาได้ไพ่สามเหรียญกลับหัวนะคะ ปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ในชีวิตช่วงนี้ยังไม่จบนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการงานการเงินก็ต้องดิวต่อไปนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็จะมีบางประเด็นที่คุณอาจจะยังตกลงกันไม่ได้ แฟนคุณยังได้ไพ่สามเหรียญที่กลับหัวต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารให้ดีนะ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับงานก็ได้ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คุยกันช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่เข้าใจกันผิดได้ ยังไงก็หลีกเลี่ยงแล้วกัน มีไพ่ retreat แล้วก็ yes เนี่ยหมายถึงว่ายังไงคุณสองคนก็คู่กันนะคะ เดี๋ยวก็จะสามารถที่จะเคลียร์ใจได้ แล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นในอนาคต คนโสดสนิทในวันนี้เมย์ยังไม่แนะนำให้คุณสละโสดนะคะ เพราะว่าพลังงานส่วนตัวเนี่ยยังมีความยุ่งยากอยู่นะคะ ให้เคลียร์งานเคลียร์ปัญหาส่วนตัวของตัวเองให้จบก่อนนะคะ ค่อยมองหาความสัมพันธ์น่าจะดีกว่า แล้วก็พลังงานของคนที่จะเข้ามานี่ก็ยังไม่ดีเช่นเดียวกันนะคะ